Pere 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 pere.
สบายดีครับทุกคน วันนี้ผมจะพามาอัปเดตข่าวไอทีกันครับ
เปิดตัว Redmi K60 Ultra มือถือกล้องเทพรองรับวิดีโอแบบ 8K จออยู่ที่ 6.67 นิ้ว Refresh Rate ลื่นไหล 144Hz มาพร้อมกับชาร์จไวอยู่ที่ 120 วัตต์ จะเปิดตัวในราคาราวๆ 12,600 บาทครับ Redmi K60 Ultra อีกหนึ่งอุปกรณ์ที่เข้าร่วมการเปิดตัวเมื่อคืนที่ผ่านมานี้ โดยจะมาพร้อมกับสเปคกล้องระดับเรือธง ซึ่งกล้องหลักอยู่ที่ 50 ล้านพิกเซล จะใช้เซ็นเซอร์ของ Sony IMX800 และตัวนี้จะรองรับวิดีโอความละเอียดระดับ 8K เลยทีเดียว และเป็นรุ่นแรกที่จะมาพร้อมกับมาตรฐานกันน้ำ IP68 แบตเตอรี่ให้มา 5,000 มิลลิแอมป์โดยเปิดตัวในราคาเริ่มต้น 2,599 หยวน หรือประมาณ 12,600 บาทนั่นเองครับ Redmi K60 Ultra ตัวนี้จะมาพร้อมกับขนาดหน้าจออยู่ที่ 6.67 นิ้ว และจะให้ความสว่างสูงสุดอยู่ที่ 2,600 นิตนั่นเองโดยจะมาพร้อมกับ Refresh Rate ลื่นๆ อยู่ที่ 144Hz ตัวนี้จะรองรับ HDR10 Plus ด้วยนะครับ ขอบเขตสีก็คือ DCI P3 รองรับ Dolby Vision ตัวเครื่องนั้นมีขนาดบางเฉียบอยู่ที่ 8.49 มิลลิเมตรเท่านั้นเอง โดยจะมีน้ำหนักอยู่เพียงแค่ 2,000 กับอีก 4 กรัม และยังสามารถสแกนลายนิ้วมือใต้หน้าจอได้ด้วยครับ โดยทางด้านกล้องได้จัดหนักจัดเต็มด้วยกล้องหลักเซ็นเซอร์ Sony IMX800 ความละเอียด 50 ล้านพิกเซล และมีกันสั่น OIS รองรับวิดีโอความละเอียดสูงสุดถึง 4K 24 เฟรม และกล้อง Ultrawide อยู่ที่ 8 ล้านพิกเซล มาพร้อมกับกล้อง Macro 2 ล้านพิกเซลครับ และตัวนี้จะให้กล้องเซลฟี่เซ็นเซอร์ Sony IMX596 ขนาดอยู่ที่ 20 ล้านพิกเซลครับ โดยตัวนี้จะมาพร้อมกับแบตเตอรี่ 5,000 มิลลิแอมป์รองรับการชาร์จไวอยู่ที่ 120 วัตต์ และตัวนี้จะเป็นการชาร์จไวแบบ PD 2.0 และ PD 3.0 โดยตัวเครื่องนั้นจะใช้ชิปเซ็ตของ Dimensity 9200 Plus ผลิตในสถาปัตยกรรม 4 นาโนเมตรครับ เร็วแรงด้วยชิปกราฟิก X7 frame rate สูงสุดอยู่ที่ 144 fps และความละเอียดอยู่ที่ 1.5K นั่นเอง โดยตัวนี้จะมาพร้อมกับระบบระบายความร้อนขนาดกว้างถึง 5,000 มิลลิเมตร ถ้าอ่านผิดก็ขออภัยด้วยนะครับ และตัวนี้จะมีแรมให้เลือกสูงสุดถึง 24 กิกเลยทีเดียว และนี่คือสเปคแบบเต็มๆของ Redmi K60 Ultra ครับ โดย Redmi K60 Ultra จะมีให้เลือกทั้งหมดอยู่ที่ 3 สี ได้แก่สีเขียว สีดำ และก็สีขาว และจะวางจำหน่ายในประเทศจีน โดยระบุราคาและความจุดังนี้เลยครับ ส่วนตลาด global คาดว่าจะมีแบรนด์เป็นรุ่น Xiaomi 13T Pro ที่จะมีข่าวออกมาเปิดตัวในวันที่ 1 กันยายน 2566 นี้ อันนี้ก็ต้องมาดูกันว่าจะใช่หรือไม่นั่นเองครับ และถ้าหากมีข้อมูลหลุดออกมาเพิ่มเติม ทางเราจะอัปเดตให้อีกนะครับ
กดติดตามช่องเราไว้นะครับ เพื่อจะไม่พลาดคลิปดีๆ ใหม่ๆ ที่จะอัปเดตก่อนใครได้เลยครับ ถ้าหากว่าทางเราผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องลาไปก่อนขอขอบใจสบายดี